และแล้วเขาก็มาว่ะสำหรับว่าที่นักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลครับแอนโทนีปีกขวาสัญชาติบราซิลนะครับก็บอกตามตรงเลยว่า EA ครับมันรู้ดีมาเนี่ย800แต้มพ่อมึงแพงชิบหายวายวอดคือมันกะมาแบบกินแต้มผู้เล่นไปแบบอิ่มๆเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับถึงมันจะแพงยังไงผมก็ต้องแลกแอนโทนีอยู่แล้วครับนานๆทีเนี่ยจะมีนักเตะที่เก่งความสามารถครับทัดเทียมกับเลโอเนลเมสซี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดได้เนี่ยยังไงผมก็ต้องลองเล่นโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันสำหรับแอนโทนีครับว่าจะเก่งบั๊กเหมือนตัวจริงหรือเปล่าสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ 100% เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาสำหรับตัวนี้ครับก็ได้อัพเท้ามานะเท้าขวาครับปกติแล้วเนี่ยร่างธรรมดาครับจะเท้าขวาแค่1นะแต่ว่าร่างนี้การฟิตบีดครับอัพเท้าขวามาเป็น3นะก็จะพอแบบใช้งานแบบถูถ่ายได้นะครับซึ่งตัวนี้ค่าพลังงานครับ4ดาวขึ้นกับท่า skill 5ดาวครับแล้วก็ตีเม็ดแดงมา train เวล25นะครับ OVR อยู่ที่110แต่ก่อนหน้านั้นครับดูนี่ มันหล่อไหม มันหล่อเอาเรื่องเลยนะครับดูดิดูการเซ็ตผมมีรอยสักที่คอครับหน้าคมเข้มสไตล์ลาตินอเมริกาสาวกรี๊ดสาวลงอย่างแน่นอนครับซึ่งแต้ม skill เนี่ยผมก็อัพมาเป็นลอมดอยสเตอร์นะครับเพราะว่าต้องการความเร็วแล้วก็การทำประตูที่เพิ่มเข้ามาเนาะเพราะว่าแอนโทนีเนี่ยมันท่า skill ดีอยู่แล้วครับท่า skill 5ดาวก็ขาดแค่ความเร็วนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากเนาะตอนที่ผมยังไม่ได้อัพเนี่ยมันวิ่งประมาณ150เองก็เพิ่มไปเกี่ยวกับ speed ต้นนะครับเพิ่มมา25เลยซึ่งคุณสมบัตินะครับก็จะมีปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไกลนะแต่น่าเสียดายที่ work rate ครับยังคงเป็นสูงๆนะครับก็อาจจะลงต่ำก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับว่าจะลงต่ำหรือเปล่านะแล้วเรามาดูค่าพลังข้างในครับก็ที่บอกไปว่าผมอัพลอมดอยสเตอร์ไปใช่ไหม speed ต้นก็ได้บวกมาครับอีก25ก็ดูดีดูเด่นนะครับเรามาดูที่ความว่องไวครับถามว่ามันจะพิวไหมซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะตัวเล็กนะแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากด้วยความว่องไวเนี่ยอยู่ที่170 180 กว่าๆเลยก็ว่าได้ผมว่ามันก็น่าจะพิวนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาที่ดีรวมไปถึงการคุมตำแหน่งด้วยที่ผมเซอร์ไพรส์นะครับก็คือ2ค่าพลังนี้แหละการคุมตำแหน่งกับปฏิกิริยานะครับอาจจะวิ่งตัดลายกองหลังดีส่วนเรื่องการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะถ้า skill 5ดาวเนาะแล้วก็เป็นนักเตะบราซิลด้วยครับส่วนใหญ่นักเตะบราซิลในเกมเนี่ยก็เลี้ยงบอลพิ้วอยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูกันที่การทำประตูครับ140บวกอีก10นะครับเป็น150เลยถือว่าเยอะโคตรๆรวมไปถึงพลังการยิงด้วย121ก็ถือว่าเยอะนะบวกกับพลังแฝงยิงไกลด้วยครับก็เดี๋ยวไปลองยิงไกลกันว่าจะ work หรือเปล่าส่วนการส่งบอลเนี่ยการเปิดบอลครับอยู่ที่116แต่ว่าเท้าขวาแค่3แล้วก็เล่นปีกขวาด้วยนะครับก็คือถ้าเราจะเปิดเนี่ยก็ต้องหักเข้าในมาแล้วก็ต้องเปิดเท้าซ้ายเอานะถึงจะเห็นผลมากกว่านะครับส่วนการส่งใกล้ส่งไกลเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรวมถึงการมองด้วยแล้วก็เส้นโค้งครับให้มาที่133เลยเยอะมากๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่รวมกับพลังแฝงนะแล้วก็มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งอีกยังไงก็ต้องเป็นตัวที่ปั่นโกงอย่างแน่นอนครับสำหรับแอนโทนีร่างนี้แล้วเรามาดูกันที่ค่าพลังความแข็งแรงครับให้มาแค่91เท่านั้นก็เหมาะสมดีเพราะแอนโทนีเนี่ยไม่ได้เป็นปีกที่มีความแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การกระโดดกับการหม่งที่อาจจะทำไม่ได้เลยก็เดี๋ยวไปลองกันว่าจะหม่งได้หรือเปล่าเอาแบบโดยรวมนะครับน่าจะเป็นตัวที่ผิวมากๆแล้วก็ยิงปั่นคมมากๆเลยนะแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเท้าขวาครับให้มาแค่3เนาะซึ่งก่อนหน้าที่เราจะไปเล่นครับก็มีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันว่าผมอยู่แรงอะไรนะสำหรับคลิปที่แล้วเนาะก็มีคนถามมาครับปกติเนี่ยผมจะอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆนะครับ 940,000 950,000 ไปจนถึง1ล้านนะครับก็จะทรงๆประมาณนี้แหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันไปครับ มาน้องแอนโทนีครับสำหรับตานี้ จะเก่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่เราแซะได้แล้วครับกิมาโดให้ไปครับนิโควิลเลียม นิโคครับนิโคโดนแซะอยู่จานยังได้อยู่ครับไปดิไปแล้วไงเวลูนี่ น้องแอนรอเลยน้องแอน น้องแอนน้องแอนยิงมงไปครับโอ้โหมงไม่ได้ครับคือมันแบบมันตัวบางอ่ะกิมาโดครับ ตามอยู่ซาก้าวิ ซาก้า นี่ไงล่ะมาดิเอากิมาโดไม่ตามบอลละน้องมึงยืนอื่นอะไรวะเฮ้ยโดนปะเนี่ยเกือบโดนโดนปะเนี่ยโดนจนได้ครับกีมาโด ยืนอื่นอะไรวะโรดี้ครับ มาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิครับ นี่ไงนี่ไงมาดิแล้วก็ปัดเข้าในนี่ไง นี่ไงนี่ไงมาดิครับมาดิเริ่มเข้ามือเว้ยแอนโทนีครับกับการโชว์ท่า skill ล้อหลอกมา 3-4 ตัวเอาเรื่องจัดปาดเข้าในมาครับโล่งๆแล้วก็คึงมาหนึ่งทีแล้วก็ปั่นซ้ายครับค่าพลังการปั่นเยอะอยู่แล้วเฮ้ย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 เป้มงไป วอลเกอร์ครับให้มาเข้ากลางมาครับโรดี้จ่ายมาครับที่ลูนี่แอนโทนีมา แอนโทนีโอ้โหจานลูดิเกอร์เปิดปุ่มให้มาแอนโทนีแอนโทนีอุ๊ยหลบมาได้สวยแอนโทนีแอนโทนีครับความเร็วยังไงตอนนี้แล้วก็กระโดดข้ามหัวมาครับแอนโทนีเข้าซ้ายปั่นนี่ไงโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ ของจริงอยู่นะเนี่ย ฮะ นี่ครับกระโดดข้ามหัวลูดิเกอร์มานะแล้วก็เข้าซ้ายครับเพราะว่าซ้ายข้างเดียวเลยไอ้ตัวนี้ปั่นเข้าไปครับปั่นคมจริงๆแม็กโทมิเน่ครับ จ่ายมาให้กับน้องแอนน้องแอนสูตรเตี๋ยวสูตรเดิมน้องแอนปาดเข้าในน้องแอนหลบโอดิกัดมาได้ครับน้องแอนน้องแอนยังไงน้องแอนขอลอง power shot นี่ไงโอ้โหมิลินรับได้ครับไปนานครับแทงมาให้กับวอลเกอร์ ไปเลยน้องแอนน้องแอนวิ่งทำช่องหน่อยดีเรื่องการทำช่องเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยดีปะ มันเหมือนมันยืนรอบอลอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ น้องแอนครับเข้าในมา น้องแอนจะปั่นไกลครับแต่ว่าไม่หนักหน่วงเท่าไหร่แรงเริ่มหมดแล้วนะครับถูเล่ครับให้มาที่น้องแอนน้องแอนครับแรงเริ่มหมดแล้วแต่ว่ายังได้อยู่น้องแอนมาน้องแอนโชว์การเปิดบอลเท้าขวาครับอุ้ยมันเปิดแมนอยู่หรือเปล่าแมนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไม่น่าใช่แล้วคือลูนี่มันหม่งดีครับ มันเปิดเนี่ยย้อยๆนะผมคิดว่ากองหลังเขาอาจจะพลาดหรือเปล่าลูกนี้ เปิดไม่ได้น่ากลัวเลยครับแต่ว่าเข้าหัวเฉยงง มันเข้าหัวได้ไงวะเท้าขวา3นะเนี่ย ใครประกบวะน่ะเป็นแบ็คฝั่งตรงข้ามเหรอครับไม่แน่ใจอะไรอะไร เฮ้ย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 สูตรเตี๋ยวสูตรเตี๋ยวแปลกๆโอ้โห เจอสูตรเตี๋ยวว่ะโดนจะได้โอเคก็หมดเวลาไปครับ3-2แอนโทนีครับมีส่วนร่วมทุกประตูเลยนะครับ มาต่อครับสำหรับแอนโทนีบอลอยู่ที่แอนโทนีครับตอนนี้แอนโทนีหลบซีดานมาครับหลบได้เฉยแล้วก็ลองปั่นไกลครับฉลับแต่ว่าเอ้า อะไรวะน่ะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะฮาเลยทีนี้ อะไรอะ หลบซีดานมาครับ แล้วก็ปั่นครับฉลับโอ้โห พลังของเดอะโกสวอลเกอร์ อะไรอุ๊ยมาแล้วว่ะตอเลสครับมีคนแรกตอเลสเยอะมากเลยนะครับตอเลสยังไงตอเลสเปิดมาครับก็ติดดีสวยไปดิเฟยนานครับให้มาที่นิโก้ครับสับมาก่อนครับเพิ่มความเร็วครับมาแล้วหลุดยาวๆยาวๆครับขอลอง test ลูกมงของน้องแอนโทนี่น้องแอนโทนี่มาแล้วน้องแอนโทนี่พักบอลลงเอ้ายังได้อยู่น้องแอนโทนี่มีความเร็วไหมมีความเร็วว่ะมาดิน้องแอนครับ น้องแอนยังไงน้องแอนหาช่องอยู่ครับน้องแอนเข้าในมาน้องแอนหลบมาน้องแอนโอ้โหเล่นท่าเยอะเกินไปครับแต่ว่าเรียกฟาวได้ของเทว่ะนิโควิลเลียมครับเข้าในมากิโมโดครับ กิโมโด ให้ไปที่ตูเล่ครับตูเล่จ่ายไปที่น้องแอนครับ น้องแอนรอเพื่อนเติมครับเติมแล้วก็เปิดเข้ามาครับให้กับสกอตแม็กโทมินีครับสบายสบาย 2-0 ครับตักบอลเท้าซ้ายเนี่ยก็ใช้งานได้อยู่ตูเล่ครับ ให้มา ที่วอลเกอร์จ่ายต่อครับให้กับน้องแอนน้องแอนครับโซโล่เคยดูไหมน้องเมสซี่ปี 2015 มั้งที่มันเลี้ยงเดี่ยวนี่ไงจะเลี้ยงเดี่ยวบ้างไม่ได้ว่ะ วอลเกอร์มาใหม่ น้องแอน น้องแอนปาดเข้าในครับน้องแอนครับโอ้โหเจอเตโอว่ะแต่ว่ายังแย่งคืนได้สวยจัดน้องแอนน้องแอนสูตรเดิมสูตรเตี๋ยวน้องแอนน้องแอนโดนปี้ตูด3ตัวครับเอาไม่อยู่มาใหม่ครับแอนโทนี่ แอนโทนี่ครับอุ้ยหลบมาสวยจัดน้องแอนน้องแอนปั่นซ้ายนี่ไงโอ้โหเฮ้ย บ้าไปแล้วตอนเนี้ย มันบั๊กอยู่นะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ คือตัดเข้าในมาเนี่ยหาย 100% เลยปะเนี่ย ปั่นทีเป็นเข้าครับแม็กโทมิเน่ครับจ่ายมาให้กับนิโก้นิโก้จ่ายมาที่ลูนี่ครับ ลูนี่จ่ายต่อครับให้กับตูเล่ครับตูเล่หลบมาได้อยู่ยังได้บอลอยู่ตูเล่แอนโทนีเก็บบอลครับแอนโทนีสับมาก่อนครับแอนโทนีเริ่มหมดแรงแล้วนะครับเราให้มาที่วอลเกอร์ครับวอลเกอร์จ่ายต่อให้น้องแอนน้องแอนครับเข้าในมาน้องแอนครับนี่ไงจะหลอกเข้าในมาแล้วก็นี่ไงจานได้อยู่แต่ว่ายิงที่ยิงขว้างไปวาตูเล่วอลเกอร์ครับส่งมาน้องแอนครับน้องแอนแรงหมดแล้วนะตอนนี้ นี่ไง <laughs> เลี้ยงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแรงหมดนะก็จบไปครับชนะไปได้ 3-0 ครับก็โชว์ฟอร์มโหดอีกเช่นเคยเดี๋ยวเราไปตาต่อไป มาต่อครับเจอกับอินเตอร์นะบอกตามตรงเลยว่าน้องแอนของเราฟอร์มโคตรร้อนแรงโคตรสะเดา ดูดิครับให้มา ส่งที่น้องแอนครับน้องแอนสับมาครับเพิ่มความเร็วครับมาแล้วน้องแอนน้องแอนเข้าในมาครับน้องแอนน้องแอนครับหลบมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็หลบมาอีกรอบหนึ่งน้องแอนครับยังไงบอลอยู่ไหนน้องแอนน้องแอนหาช่องปั่นครับแต่ว่าฟันได้ดักได้ยังได้อยู่แม็กโทมิเนแทงต่อครับน้องแอนกดขวาเข้าไปนี่ไงเอ้าโอ้โหขวาไม่ได้เลยขวาไม่ได้เลยน้องเฮ้ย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 มาไงเนี่ยมึงมาไงเบลนี่ไงสวยดิสวนครับ ไป ไปดิโรดี้ โรดี้ครับให้ไปที่โรนี่ครับโรนี่แทงต่อมาครับสกอตแม็กโทมิเนหลุดแล้วก็ปาดมาครับให้กับแอนโทนีจับแล้วก็ปั่นครับสบายสบายว่ะยิงทุกนัดของแท้ว่ะตอนนี้ก็คือเป็นดาวซันโวของทีมผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับภาพช้า แม็กโทมิเน่ครับปาดมาแอนโทนีโล่งๆครับจับเข้าซ้ายก่อนเลยเพราะว่าเท้าขวาเนี่ยเอาไว้ค้ำเยี่ยวอย่างเดียวเลยนะครับน้องแอน น้องแอนต่อไข่ น้องแอนครับเจอกับซามบอต้าน้องแอนโทนี่ครับ สูตรเดิมครับข้ามหัวมาน้องแอนแล้วก็ปาดเข้าในครับน้องแอนโอ้โหโดนจิ้มได้ว่ะอะไรครับ เบล เบลโอ้ย มาทิอุสนี่ไงดักได้ครับดูนี่มาดิน้องแอนต่อไข่มา น้องแอน น้องแอน น้องแอนปั่นน้องแอนโอ้โหบุฟฟอนต้องเซฟยิมาโดครับทุ่มมา เข้าในมาครับลูนี่ลูนี่จ่ายต่อครับที่น้องแอน น้องแอนครับหลบซาบอต้ามาได้ครับน้องแอนขอลองยิงขวาหน่อยโอ้โหขวายิงค่อนข้างยากครับยิงยากมากมาดิน้องแอนน้องแอนพลังงานเริ่มหมดแล้วนะครับฝากที่ลูนี่ก่อนลูนี่ตอกไข่มาครับลูนี่ ลูนี่ครับเอาอย่างได้อยู่มาดิแล้วก็จ่ายต่อครับให้น้องแอน น้องแอนน้องแอนเข้าในมาครับน้องแอนปั่นมุมแคบครับตัวปั่นช้าเกินไปโดนฟานไดจิ้มครับยังได้เปิดมุมนะลูกนี้ เปิดไปครับให้กับใครก็ไม่รู้แฮร์รี่ fucking แม็กควายแต่ว่าเปิดลึกเกินไปนะครับแม็กโทมิเน่ครับ ให้มาโรดี้ครับจ่ายต่อลูนี่ ให้มาที่ตูเล่ครับตูเล่ให้มาที่น้องแอนครับน้องแอนตักไปครับเอาอันนี้มันแทงช่องนี่หว่าได้อยู่แล้วก็ปาดมาครับให้เวลูนี่ครับโอ้โหการประสานงานของสามประสานลูนี่นิโคและก็น้องแอนโทนี่นะครับเอาจัดแม็กโทมิเน่ครับให้มาลูนี่ลูนี่จ่ายต่อมาครับที่ตูเล่ยังได้อยู่ตูเล่ให้มาครับวอลเกอร์ให้ไปที่น้องแอนน้องแอนแรงหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังครองบอลได้อยู่นี่ไงยังครองบอลได้อยู่ครับยังครองบอลได้อยู่โอ้โหโดนแซะไป จะยังได้ไหมโดนสวนครับตอนนี้จิโรน่านี่ไงมาดิเจอเฟอร์ดินานด์ครับขาใหญ่ คืนมาครับน้องแอน น้องแอนครับ หลบตุลามาได้ครับน้องแอนน้องแอนขอลอง power shot นี่ไงโอ้โหบุฟฟอนปล่อยให้เฉิดฉายหน่อยก็ไม่ได้ ยังได้เปิดมุมครับลูกนี้ เปิดเข้าไปครับให้กับแฮร์รี่ fucking แม็กไกวเออร์ จะโดนสวนมาเนี่ยน้องแอนสวยงามครับเล่นเกมรับด้วยเอาเรื่องก็จบไปครับสำหรับตานี้นะชนะได้ครับ 2-0 น้องแอนโทนีมีส่วนร่วมทุกประตูเลยนะครับก็เดี๋ยวไปสรุปกันว่ามันเก่งคุ้มค่ากับแลกแต้มหรือเปล่านะครับโอเคครับหลังจากที่ผมได้ไปเล่นมาแล้วสำหรับ The Ghost Anthony นะครับทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะมาเอาฮานะเว้ยแต่ว่าเข้มเฉยเลยอ่ะมาทรงตึงเลยครับเก่งเฉยเก่งแบบงงๆอ่ะแต่ว่าต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นนักเตะที่ต้องปรับตัวซะหน่อยถ้าคุณยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยมันจะแบบอารมณ์แปลกๆอ่ะคือมันจะดูไม่ค่อยเข้ามือครับในช่วงแรกๆนะแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆก็จะปรับตัวได้เองนะครับแล้วมันก็จะโชว์ฟอร์มแบบเต็มประสิทธิภาพเลยครับโชว์ความเก่งซึ่งแต้ม skill ครับอัพมาเป็นลอมบดอยสเตอร์เนี่ยก็เหมาะมากแล้วนะครับเพราะว่า speed เนี่ยในเกมถือว่าจัดจ้านมากๆเลยแล้วก็ได้บวกเกี่ยวกับการคุมตำแหน่งการทำประตูครับซึ่งการคุมตำแหน่งเรามาเรื่องนี้ก่อนเลยครับการหาตำแหน่งเนี่ยเวลาวิ่งทำช่องวิ่งสอดลายกองหลังอะไรแบบเนี้ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือมันจะเป็นนักเตะที่ยืนติดริมเส้นเลยครับรอยืนขอบอลแล้วก็ค่อยเลี้ยงทำเกมหรือว่าเลี้ยงตัดเข้าในไปยิงนะมันจะเป็นสไตล์นั้นมากกว่าซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าค่าพลังการคุมตำแหน่งมันให้มาเยอะมากเลยนะครับเรามากันที่เรื่องของการส่งบอลดีกว่าจังหวะเปิดบอลเนี่ยก็จะเห็นในไฮไลท์นะครับว่ามันเปิดเท้าขวาได้แบบงงๆซึ่งบอกตามตรงเลยว่าฟลุกนะลูกนั้นก็เป็นความผิดพลาดของแบ็คฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับที่กระโดดโหม่งเทคตัวสู้กับเวโรนี่ไม่ได้นะครับคือลูกเปิดมันเนี่ยไม่ได้ดูดีเลยสำหรับเท้าขวาเนาะบอลค่อยๆย้อยครับส่วนการเปิดบอลเท้าซ้ายของแอนโทนีเนี่ยผมคิดว่าดีเลยนะคือมันต้องหาจังหวะล็อกเข้าในมาแล้วก็เปิดครับอาจจะทำได้ยากนิดนึงแต่ถ้าได้เปิดเท้าซ้ายครับถือว่าพอใช้ได้แล้วก็เรื่องของการตักบอลครับตักบอลข้ามหัวเนี่ยเท้าซ้ายแม่นมากเท้าขวาก็คือค้ำเยี่ยวอย่างเดียวใช้การไม่ค่อยได้ครับรวมถึงการแทงช่องการส่งธรรมดาด้วยเนาะใช้ได้แค่เท้าซ้ายข้างเดียวเลยครับแล้วก็มาที่เส้นโค้งครับให้มา133ก็จะเห็นในเกมแล้วว่าปั่นเนี่ยโคตรคมเลยนะครับมันปั่นเป็นหายเลยอ่ะปั่นคมจริงๆส่วนหนึ่งเลยก็เพราะว่ามีพลังแฝงปั่นโค้งให้มาด้วยนะครับแล้วเวลาไปเล่นจริงเนี่ยผมก็แนะนำให้ปั่นมากกว่านะเพราะว่าเรื่องของค่าพลังการยิงไกลเนี่ยอันนี้ให้มาเยอะใช่ไหม121ผมคิดว่ามันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับบวกกับพลังแฝงยิงไกลด้วยนะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าแอนโทนีครับยิง power shot เนี่ยยังไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยิงธรรมดาที่ก็โอเคพอทำได้ครับเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยก็กดยิงธรรมดาไปก็ได้แต่ส่วนใหญ่ครับเล่นแอนโทนีผมแนะนำให้ยิงปั่นมากกว่านะแล้วก็ยิงได้แค่เท้าซ้ายนะครับเท้าขวายิงไม่ได้เลยส่วนความแข็งแรงครับแน่นอนว่าเป็นตัวที่บางเฉียบเลยนะครับแต่ก็อาจจะมีจังหวะหลายจังหวะเลยที่เรียกฟาวได้เนาะเพราะว่าสมดุลเยอะมันก็เลยอาจจะเป็นตัวที่ล้มยากซะหน่อยครับเวลาโดนดึงเสื้อหรือว่าโดนแบบเบียดจากด้านหลังเนี่ยก็สามารถเรียกฟาวได้นะครับแล้วก็ความว่องไวครับพลิ้วนะผมว่าเป็นนักเตะที่ไม่ต้องกดเล่นท่าก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกดความเร็วคุณแค่เล่นอนาล็อกข้างซ้ายอ่ะเล่นแค่นิ้วโป้งด้านซ้ายพอครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาแค่นี้ครับมันก็หลบกองหลังหลบเซนเตอร์ได้แล้วนะครับซึ่งการเล่นท่าของมันอันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันคือเล่นได้หมดไม่ว่าจะสับขาหลอกตอกไข่เลนเช้งหรือว่าหลอกยิงครับดีทุกท่าเลยส่วนเรื่องการกระโดดกับการโหม่งเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนครับว่าทำไม่ได้เลยครับก็จะมีจังหวะอยู่ที่ผมเนี่ยเปิดบอลนะครับให้กับแอนโทนีครับแล้วแอนโทนีเนี่ยมันได้เปรียบแบ็คแล้วคือมันชิงจังหวะได้แล้วนะครับแต่ว่าพอบอลลอยมาเข้าหัวเนี่ยมันกลับโหม่งไม่ได้ครับอันนี้ผมก็งงเหมือนกันก็คือตัดออกได้เลยนะสำหรับการโหม่งครับแอนโทนี ทำไม่ได้นะครับเรามากันที่ work rate กันบ้างครับก็ work rate เนี่ยเป็นสูงๆใช่ไหมถามว่ามันลงต่ำไหมไม่ลงต่ำเลยอะ work rate เนี่ยอารมณ์เหมือนสูงปานกลางเลยครับคือมันจะยืนอยู่นิ่งๆตรงริมเส้นตรงตำแหน่งมันนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ค่อยวิ่งหาช่องนะครับอย่างที่บอกไปเนาะเอาแบบสรุปเลยนะครับแอนโทนีเป็นนักเตะที่คุณแลกแต้มมาเนี่ยช่วงแรกๆครับอาจจะหงุดหงิดกับมันนิดนึงซึ่งคุณต้องเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วพอแบบคุณปรับตัวได้แล้วเนี่ยมันจะโชว์ประสิทธิภาพได้แบบเต็มที่มากๆคือมันจะดูเก่งแบบงงๆอ่ะเพราะว่าตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ใช่ปะเล่นไปเล่นมามันเก่งเฉยเลยนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ยิงคมครับมีความเร็วเลี้ยงบอลพลิ้วมากไม่ต้องกดเล่นท่าเลยก็สามารถหลบนักเตะได้แล้วนะครับมันคล่องขนาดนั้นแล้วก็เส้นโค้งครับปั่นดีมากปั่นโคตรคมแนะนำให้ยิงปั่นเป็นหลักละกันนะซึ่งตัวนี้ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่าเท้าขวาแค่3เนาะถ้าใครไม่ซีเรียสครับแล้วก็อยากเล่นตัวที่มันแบบเน้นเท่อะดูหน้าด้วยดูดิโคตรหล่อเท่หล่อเฟี้ยวหล่ออันตรายมันเท่จริงครับแล้วร่างนี้ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้มาเอาฮานะมันเก่งนะครับทำไปเล่นไปมันมาตึงครับคือมันไม่ได้ฮาเลยช็อตเนี่ยไม่มีเลยก็ว่าได้แอนโทนีครับไม่เหมือนกับโอนาน่านะที่บางจังหวะอาจจะมีช็อตแปลกๆนิดหน่อยแต่แอนโทนีเนี่ยไม่มีเลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะถามว่าซื้อได้ไหม 4,000 ล้านครับแน่นอนอย่าไปซื้อนะในตลาดครับโคตรแพงเนาะก็แลกแต้มเอาละกันนะครับ800แต้มสำหรับใครที่ลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกแบบผมหรือเปล่าก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วสำหรับตัวต่อไปอยากให้รีวิวตัวอะไรครับก็สามารถพิมพ์แชร์ได้ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับตัวจริงยาวๆบอกเลยแอนโทนีเล่นโคตรมัน